สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเรื่องการแก้ไขปัญหา เครื่องปริ้นหลังอัปเดต Windows 10 นะครับ ที่เป็นเครื่องแม่นะครับ แล้วเครื่องลูกหรือเครื่อง Client ไม่สามารถสั่งปริ้นออกได้นะครับ ปัญหาที่เกิดจาก Error ตัว 0x000 ตัวนี้นะครับ มาดูการแก้ไขกันเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเรามาที่ Start นะครับ จากนั้นมาที่ Setting นะครับ แล้วก็มาที่ Update and Security นะครับ จากนั้นมาที่ Windows Update นะครับ มา Windows Update เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูตรงที่ View Update History เรานะครับ จากนั้นเรามาที่ Uninstall Update นะครับ จากนั้นเราก็มาดูตรงที่เขียนว่า Security Update for Microsoft Windows ตัววงเล็บ KB5005565 ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ทำให้เครื่องปริ้นเครื่องลูกของเราไม่สามารถปริ้นได้ เราก็ถอนการติดตั้งตัวนี้ออกเลยนะครับ รอสักครู่นะครับกำลังถอนการติดตั้ง ตัวนี้พอเครื่องถอนการติดตั้งเสร็จ เครื่องจะแจ้งให้รีสตาร์ทนะครับ เราก็รีสตาร์ทเครื่อง พอรีสตาร์ทเครื่องเสร็จ เครื่องลูกก็จะสามารถปริ้นข้อมูลได้ปกติครับ สำหรับการแก้ปัญหาก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ